ขายสินทรัพย์ของการเคหะในราคาถูกๆครับท่านประธานให้กับบริษัทที่จัดตั้งขึ้นมา อยากจะให้เข้ามากำกับดูแลอยากให้กระทรวงการคลังเข้าไปดูกระบวนการเหล่านี้อย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอฝากท่านประธานไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ ท่านประธานสภาที่เคารพครับในส่วนของ งบประมาณ รัฐวิสาหกิจ ผมขอสนับสนุนท่านกรรมาธิการวายโยอัศวรุ่งเรืองที่ได้ขอปรับลด 5% เพราะว่าการให้งบประมาณของการเคหะไปนั้นเนี่ย871 ล้านบาทปรับลดไป5,300,000 บาทเศษนะครับซึ่ง ตอนแรกๆเนี่ยผมก็คิดว่าการให้งบประมาณแผ่นดินไปที่การเคหะเนี่ยมันอาจจะเป็นการตักน้ำใส่ถังรั่ว ไปถึงพี่น้องประชาชนอาจจะน้อยนิด แต่หลังจากผมได้เข้าไปศึกษาข้อมูลและก็ได้รับข้อมูลจากพี่น้องการเคหะแห่งชาติจากทั่วประเทศ ถึงได้ถึงบางอ้อครับว่าการให้งบประมาณแผ่นดินไปยังการเคหะนั้นเปรียบเสมือนการตักน้ำใส่ตะกร้า แทบจะไม่เหลืออะไรเลยครับไปถึงพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับผมอยากให้ท่านประธานได้ดูเรื่องของการเบิกจ่าย ขอสไลด์จากฝ่ายโสตขึ้นครับ เรื่องของการเบิกจ่ายครับผมได้เคยอภิปรายไปแล้วว่าเกณฑ์มาตรฐานที่รัฐวิสาหกิจได้เคยเบิกจ่ายกันนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ 50-70% ในเกณฑ์ปกติการเคหะแห่งชาติเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับก็เคยทำได้ครับปี61เคยเบิกจ่ายอยู่ที่ 89% แต่ <coughs> ต่อมาก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนมาถึงปี2565คือปีนี้ครับเบิกจ่ายไปเพียง 9% ซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือนก็ หมดปีงบประมาณแล้ว แล้วปีงบประมาณ2566ที่ผมอยากจะบอกนั้นก็คือว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนการเคหะแห่งชาติมันทุกข์ทรมานแสนสาหัสและมันเยอะมากๆครับแต่สิ่งที่ ข้าราชการสิ่งที่เจ้าหน้าที่หรือสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงของการเคหะกำลังทำนั้นกลับไม่ตอบโจทย์ การเป็นอยู่ของการเคหะเลย กลับเดินนำทางการเคหะดิ่งลงเหวซึ่งผมก็ได้รับทราบโครงการการพลิกฟื้น สถานะทางการเงิน โดยเพิ่มผลตอบแทนจากการบริหารทรัพย์สินการเคหะแห่งชาติซึ่งตอนนี้กำลังเร่งจัดการที่จะเข้าครม.ในอังคารหน้า และก็จะมีการขายสินทรัพย์ของการเคหะจากที่ผมเคยอภิปรายไปในสภาแห่งนี้ครับขายสินทรัพย์ของการเคหะในราคาถูกๆครับท่านประธานให้กับบริษัทที่จัดตั้งขึ้นมา แล้วก็ ให้ประโยชน์ต่างๆกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเรียกว่าจะเป็นประโยชน์ต่างตอบแทนหรือจะเพื่อปกปิดกระบวนการอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะมีเจ้าหน้าที่หลายๆคนเคยได้พูดไว้ว่า20 ปีมาแล้วที่ไม่เคยได้โบนัสเนี่ยปีนี้อาจจะได้โบนัสจากการขายทรัพย์สมบัติก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ ทางสคร.ครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิสาหกิจและกระทรวงการคลังเนี่ยเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดว่าตอนนี้เนี่ยการเคหะที่กำลังจะเดินลงเหวเนี่ยครับที่ของงบประมาณ จากภาษีพี่น้องประชาชนไปในปีนี้ที่เป็นเปรียบเสมือนการตักน้ำใส่ตะกร้าที่ไม่เหลือประโยชน์อันใดเลยที่ไปถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะให้เข้ามากำกับดูแลอยากให้กระทรวงการคลังเข้าไปดูกระบวนการเหล่านี้อย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอฝากท่านประธานไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับเหตุผลที่ผมปรับ ลด 5% นี่อย่างนี้ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานที่กำกับดูแลรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็คือสคร.หรือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ คือดูรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนะฮะท่านประธานครับ หน่วยงานนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐวิสาหกิจไหนมีกำไรรัฐวิสาหกิจไหนที่จะต้องสนับสนุนแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าบทบาทตรงนี้ผมคิดว่าการทำให้รัฐวิสาหกิจในประเทศไทยที่มันมีความสมดุลไม่สมดุลเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นภารกิจที่เขาต้องทำแต่แล้ว สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าภารกิจที่สคร.ทำเนี่ย ไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นหน้าที่อำนาจของสคร.ท่านประธานครับผมยกตัวอย่างนะครับเรื่องของการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตในประเทศไทยนะครับ ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าทุกวันนี้คือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันมีสำรองเนี่ยเกินเกือบ 50% นะครับท่านประธาน และสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา พวกเราก็ทราบกันแล้วว่า อัตราการบริโภคพลังงานโดยเฉพาะไฟฟ้าเนี่ยก็น้อยลงแต่ขณะที่แผนการผลิตการไฟฟ้าเนี่ย ก็ยังเยอะขึ้นนะครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มประชาชนที่ติดตามเรื่องของ นโยบายโดยเฉพาะนโยบายพลังงานเนี่ยนะครับมีการไปลงทุนในต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในประเทศลาวนะครับ มีกลุ่มบริษัทนะครับ ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตในประเทศไทยนะครับ เป็นลูกค้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในประเทศไทยนะครับมีแผนงานมีโครงการที่จะ ผลิตไฟฟ้า นะครับมาขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในประเทศไทย เพื่อที่จะให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ไปขายต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะไปเก็บค่าไฟที่แพงๆกับพี่น้องประชาชน ที่บริโภคที่ใช้ไฟฟ้าอยู่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นประเด็นอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วครับเพราะนั้นก็คือว่า เหตุผลที่ผมปรับเนี่ยนะครับ 5% 5 ร้อยละ 5เนี่ยผมคิดว่าความเหมาะสมในการที่จะ กำกับในแง่ของพลังงานต่างๆของภายใต้กำกับของสครโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้า ที่เป็นพลังงานที่มีความจำเป็นและเป็นรัฐวิสาหกิจที่มันเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะครับนโยบายตรงนี้นะครับ ของการไฟฟ้าผมคิดว่ากำไรต่างๆที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจด้านพลังงานตรงนี้ครับผมคิดว่าควรจะมาสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะองค์กรที่จะทำหน้าที่ ด้านการเปิดพื้นที่หรือการสร้างพื้นที่ด้านสิ่งแวดล้อมเช่นอป.องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับท่านประธานครับทำไมผมคิดว่า งบที่ตัดไปเนี่ยควรจะไปเสริมตรงนี้เหตุผลอย่างนี้ครับท่านประธานครับ เราพูดกันเยอะมากครับเรื่องเครดิตคาร์บอนเราพูดกันเยอะมากเรื่องการเพิ่มพื้นที่ สีเขียวให้กับประเทศไทยนะครับแต่หน่วยงานที่ทำตรงนี้ครับเราจะทำยังไงให้เขาเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาพื้นที่ ตัวชี้วัดที่เรากำหนดว่าเราจะต้องมีพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ในพื้นที่ของเครือข่ายพี่น้องผมเนี่ยผมคิดว่า มีพร้อมแล้วผมยกตัวอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะพื้นที่ 100% เนี่ยมีป่าอยู่ 89% อย่างนี้ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ครับเราต้องเพิ่มในพื้นที่ที่ยังไม่มีป่าเพิ่มตรงไหนครับต้องไปเพิ่มในพื้นที่เกษตร เพิ่มในพื้นที่ที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นสทกสปกสิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับผมคิดว่างบประมาณที่ปรับลดเนี่ยเอาไปสนับสนุนองค์กรที่เขาไม่มีกำไรเนี่ยเขาจะได้สร้างตัวเองได้ เขาจะได้เป็นองค์กรหลักที่จะทำหน้าที่ในการสร้างเศรษฐกิจสีเขียวที่เราบอกว่าเป็นเรื่องของต้นไม้เป็นเรื่องของการสร้างมูลค่า ให้เกิดในประเทศไทยของเรานะครับท่านประธานลองนึกภาพนะฮะว่า ในอดีตนะครับสินค้าที่ส่งออกหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องไม้สัก วันนี้มันหายไปไหนฮะ มันไม่ได้หายไปไหนครับบางทีเราขุดออกรากมันก็ยังออกอยู่เพียงแต่ว่ากระบวนการส่งเสริมและสนับสนุนอย่างเป็นจริงเป็นจังเป็นระบบเนี่ยครับ เราจะเห็นอุตสาหกรรมป่าไม้ในพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยครับ ตั้งแต่การปลูกการตัดการแปรรูปการทำเฟอร์นิเจอร์จนกระทั่งเรื่องการทำเนอร์เซอรี่ต่างๆเหล่านี้ฮะ ผมอยากจะเห็น รัฐวิสาหกิจที่ทำเรื่องพื้นที่สีเขียวเนี่ยมีความเติบโตเพราะฉะนั้นก็คืองบ ตัด 5% เนี่ยนะควรจะมาสนับสนุนองค์กรด้านนี้ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ